จ้ามื้อนี้สิมาอั่นสาธิตวิธีอั่น การอั่นวางก้อนยางค่ะ แบบใดบ่ให้มันล้นถ้วยนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆบางคนเพิ่นอาจจะยังบ่รู้นะคะคันน้ำยางมันหลายเฮาก็เทแบ่งถ้วยก็ได้จ้ะ ถ้าว่าบ่เทแบ่งถ้วยเนาะค่ะ เวลาหยอดแล้วมันก็สิล้น หาถ้วยมาเท แบ่งแล้วก็เวลาเสียบไม้ ให้เสียบนะคะเอียงๆก็ได้ ถ้ามันหลายเกินไปยามันล้นให้เสียบเอียงๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้ำยาง น้ำยางมันบ่หลายเพราะไอ้ปานใดก็เสียบตรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาสิใส่ผิดถ้วย นี่จ้ะเห็นบ่คือคืออันนี้เฮาเสียบตรงก็ได้ค่ะนี่ บ่เสียบตรงก็ได้ เพราะว่าเฮาเทแบ่งแล้วน้ำยางมันก็บ่ บ่ได้บ่ได้หลายปานนั้นแค่ครึ่งถ้วยเนาะค่ะ นี่คือจั่งซี้ นี่จ้ะ เฮาก็กดลงไป ให้น้ำยางมันขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ แค่นี้พอค่ะ